รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการรู้ธรรมนำชีวิต รายการนี้อำนวยการผลิตโดยโครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยหรือมมร.ครับ สองช่วงของรายการที่คุณผู้ชมจะได้รับสาระความรู้และคติธรรมก็คือช่วงแรกมมร.คู่ไทยและช่วงที่2ธรรมะจากพระสอนศีลธรรมครับ ในช่วงแรกมมร.คู่ไทยในวันนี้ พระเมธาวินัยรสและพระครูปลัดกวีวัฒน์ ท่านจะนำ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไปเรียนรู้เรื่องราวของ พระสอนศีลธรรมยุค 4G จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามรับชมได้ณบัดนี้ครับ
ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยถวายความเคารพพระเถรานุเถระ ขอเจริญพรท่านญาติโยมสาธุชนท่านผู้ชมรายการรู้ธรรมนำชีวิตทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงของรายการช่วงมมร.คู่ไทยเป็นช่วงที่เราจะได้นำเนื้อหาสาระของผู้บริหารมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยผ่านพันธกิจหลักๆของมหาวิทยาลัยมาให้กับท่านญาติโยมสาธุชนได้รับรู้รับทราบกันวันนี้พระเดชพระคุณผู้บริหารท่านเป็นรองอธิการบดีฝ่ายบริหารเป็นประธานโครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน ผู้ช่วยเจ้าวาดพระรามหลวงวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามพระเดชพระคุณพระเมธาวินัยรสพร้อมอยู่ตรงนี้แล้วขอเชิญทุกท่านได้น้อมนมัสการพร้อมๆกันถวายความเคารพครับพระเดชพระคุณครับ
สวัสดีครับท่านพระครูครับ ขอกราบขอท่านพระเถระที่ชมรายการนะครับแล้วขอเจริญพรญาติโยมทุกท่าน วันนี้ โครงการพระสอนธรรมก็ได้นำเราสองรูปมาคุยกับญาติโยมไปแล้วเนาะ
ครับผมวันนี้ตั้งหัวข้อว่าพระสอนศีลธรรมยุค 4G ฮะเพราะตอนนี้เนี่ยเขาข้าม
ไม่โอ
3G ไปแล้วนะฮะสังคมไทยตอนนี้เป็นยุคแห่งความรวดเร็วแห่งการส่งข่าวสารได้ปุ๊บก็ต้องรู้ปั๊บแล้วก็ข้อมูล
แล้วฮะ
ต้องวิ่งเป็นคลังเป็นท่อนี่ท่อมหาศาลใหญ่ๆเลยเพราะฉะนั้นวันนี้โลกเราหมุนเร็วขึ้นคำว่าหมุนเร็วขึ้นในแง่ของการเสพข่าวสารข้อมูลต่างๆพระคุณ มองยุคใหม่ยุค 4G ของคนไทยแล้วมีอะไรอยากจะฝากบ้างไหมฮะ
4G นี่ต้องบอกว่าปกติโยมเราพูดอะไรเนี่ยถ้ามัน double 2ครั้งเนี่ยพูดซ้ำ2ครั้งเนี่ย
ครับ
ก็ถือสุดยอดแล้วนะเช่น
ครับผม
ดีดี
ครับผม
ก็คือดีแน่ๆดีนี่ดีแล้วนะแต่ดีดีโอ้ดีมากขึ้นถ้าดีดีดี
ครับ
3D นี่ยิ่งดีหนักถ้าดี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 นี่โอ้โหสุดยอด
ครับ ครับ
นะเพราะ 3G นี่คือ T 4 good นะครับ
ครับผม
คือดี4อย่าง
ครับผม
นั่นก็หมายความว่ายุคนี้โยมถ้าโยมเก่งนะไม่พอโยมต้องเก่งมากกว่าเก่ง เก่งมากกว่าเก่งเดี๋ยวนี้ก็ยังน้อยไปต้องเก่งเหนือเก่งจึงจะเก่ง
อืม
นะครับถ้าจะให้สุดยอดเลยก็คือเก่งเหนือเก่งทั้งปวง
ครับผม
เก่ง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 นะครับ
ในยุคของข้อมูลข่าวสารที่ไหลถาโถมขนาดนี้นะเพื่อนคุณครับ
ครับ
เราจะเห็นได้ว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นบ่อยๆเลยก็คือเช่น มีการตัดต่อรูปกันมีการแชร์กันมีการทำให้สังคมเข้าใจผิดกันบางทีไม่ได้เช็คให้ดีแล้วแชร์กันก็ทำให้เกิดความวุ่นวายในสังคมพอสมควร
ครับ
ก่อนจะพูดเรื่องอื่นอยากให้พระคุณได้ฝากข้อคิดเรื่องนี้สักนิดครับเพราะรู้สึกว่าปัญหาสังคมหลายเรื่องเกิดมาจากเรื่องพวกนี้ฮะ
ประการแรกเลยคงต้องฝากท่านพระครูว่า โบราณเราเนี่ยเรามีหลักใหญ่ๆอันหนึ่งเขาเรียกว่าตัวควบคุมสังคม
ครับ
คำว่าควบคุมสังคมก็คือ เป็นตัวที่จะควบคุมให้คนในสังคมเนี่ย พูดดีทำดี
ครับ
นะครับโดยเริ่มจากการคิดดี อันนั้นก็คือเรื่องการสำนึกบาปบุญคุณโทษ
อืมฮิริโอตตัปปะนะฮะ
ต้นเป็นหลักธรรมเลยครับ แต่หิริโอตตัปปะเป็นเหตุแต่จิตสำนึกบาปบุญคุณโทษเนี่ยเป็นผลสะท้อนจากการที่ในใจมีหิริโอตตัปปะคือความกลัวบาปและความเกรงคือความละอายใจ
ครับผม อายชั่วกลัวบาป
นะครับและเกรง การอายชั่วกลัวบาปคือเป็นเรื่อง หิริโอตตัปปะคือความรู้สึกละอายใจที่จะทำสิ่งไม่ดี โอตตัปปะคือเกรงกลัวต่อผลไม่ดีที่ยังทำแล้วจะกลับมาสะท้อนถึงตนซึ่งจริงๆแล้วเป็นอย่างนั้นนะ
ครับผม
บางคนบอกโอ้ยมันจะเป็นไปได้ไงไม่เชื่อหรอก จะรอให้มาถึงก่อนหรือไง
ท่านเจ้าคุณครับเพราะฉะนั้นในยุคที่การสื่อสารรวดเร็วเวรกรรมเห็นทันตาแบบนี้พระสอนศีลธรรมในโรงเรียนของเราที่อยู่ในยุค
ครับ
4G เนี่ยฮะ
ครับ
น่าจะต้องมี โมเดลมีรูปแบบมีการทำงานอย่างไรให้สอดคล้องกับยุคสมัยใหม่ตรงนี้ฮะ
ผมว่าพระที่จะไปสอนศีลธรรมซึ่งมีหน้าที่ในการไปสอนในโรงเรียนเนี่ยนะฮะให้นักเรียนนักศึกษาในสถานศึกษารู้และเข้าใจ หลักธรรมพุทธศาสนาว่าใช้ในชีวิตจริงๆได้เนี่ย อาจจะมี อะไรหลายอย่างที่ถือว่าเป็น G ที่ผมขอตีว่ากู๊ดนะคือดีอ่ะต้องมีดีอ่ะอันนี้คือ
ครับผม
4G คือมีดี4 อย่าง
4G ขอ 4G สัก 4 อย่าง
4อย่างหนึ่งก็คือน่าจะต้องเป็นเรื่องของมี good teaching
Good Teaching สอนดี
นั่นคือต้องมีวิธีการสอนดี
อ๋อ
สอนแล้วเด็กเข้าใจเด็กรู้เด็กสามารถนำองค์ความรู้ทางพุทธศาสนาที่ท่านสอน
ครับผม ครับ
เอาไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันได้
นี่ good แรกฮะ good teaching
Good teaching นะครับ Good ที่สองนี่น่าจะเป็น good speaking
good speaking
ครับ good speaking คือพูดดี คือพูดอย่างไรให้เด็กเขาโน้มน้าวและเชื่อถือและยอมรับได้
เจรจาพาที
ก็คงไม่พ้นหลักวจีสุจริตสี่นะครับ
ครับผมนี่
แต่ว่าพูดจริงไม่พอนะ
ครับ
ต้องมีวิธีการนั่นก็คือว่าต้องหาเรื่องราวมาประกอบอุทาหรณ์ตัวอย่างนิทานประกอบให้เด็กเขาเชื่อถือได้
good teaching good speaking
ครับ good ที่ 3นี่คือต้องเป็น
ต่อไป
good acting นะครับ
อ๋อการประพฤติปฏิบัติท่าทีการแสดง
ตรงนี้ผมหมายถึงตัวท่าทีบุคลิกภาพก็คือจะต้องสอนแล้วมีท่าทีที่สอนเด็กก็มีบุคลิกเข้ากับเด็กได้สอนคนในรุ่นหนุ่มสาวก็มีบุคลิกเข้าหนุ่มสาวได้นะฮะ acting คือเด็กดูแล้วไม่ห่างเหินไม่ห่างวัยกัน
ครับผม ครับผม อืม ครับผม
หรือสอนคนระดับรุ่นพ่อรุ่นแม่ก็สามารถทำตัวให้กลมกลืนหาเรื่องมาแสดงออกได้ อันนี้สำคัญนะครับ
ครับผมนี่ได้มา 3G นะครับ
นะ
G สุดท้ายครับเรื่องคุณครับ
ที่สุดท้ายนี่ถือว่าเป็นต้นแบบและเป็นภารกิจสำคัญที่พระสอนศีลธรรมจะต้องทำให้ปรากฏ นั่นคือ good modeling ครับ
Good modeling
เป็นบุคคลที่เป็นต้นแบบที่ดี
อ๋อนี่มันจะสอดคล้องกับไม่ใช่เฉพาะ good speaking คุณต้องเป็น
ครับ
good modeling ด้วย
ครับ
พูดดีได้แล้วคุณต้องทำตัวให้ดีตามที่คุณพูดได้ด้วยโอ้โหนี่ชัดเจน
ถูกต้องครับ ครับ เหมือนกับที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าคุณสอนเขายังไงอ่ะให้เขาดียังไงอ่ะคุณก็ต้องทำตัวให้ดีอย่างนั้นด้วยนะ
เพราะฉะนั้นพระสอนศีลธรรมรุ่นใหม่ของเราทบทวนนะฮะต้องมี 4G 1 ก็คือ good teaching
Good teaching ครับ
2 good speaking
พูดดีครับ
นะฮะ good acting
บุคลิกดีครับ
แล้วก็ good modeling
ประพฤติดีครับ
เพราะฉะนั้นพระสอนศีลธรรมในมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยจะมีการ good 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 ทั้ง4 good เนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ท่านเรียนคุณครับมีพระสอนศีลธรรมหลายรูปอยากจะเข้ามาร่วมโครงการกับเราตอนนี้มหามกุฏปิดประตูหรือยังครับ
โอ้ ไม่ฮะมหามกุฏไม่เคยปิดประตูสำหรับคนที่จะมาทำงานเพื่อพุทธศาสนานะครับท่านสนใจท่านมีจดหมายมาได้ที่มหาลัยมกุฏราชวิทยาลัยนะครับ
ครับผม
ตำบลศาลายาอำเภอพุทธมณฑลนครปฐม 73170หรือโทรศัพท์มาที่
ครับผม
024446000 ต่อ 1062-3 หรือไม่ก็เข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตครับในเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัย
ครับผม
mbu.ac.th
มีหลายรูปนะครับแล้วก็มาสมัครแล้วก็มาแจ้งกับผมว่าชมรายการรู้ธรรมนำชีวิตแล้วท่านเจ้าคุณเชิญมาแล้วมาจริงๆอย่างน้อย
อ๋ อดีสาธุครับ
สองสามรูปละที่ได้เข้ามา
โอ้สาธุ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ยังเปิดรับสมัครอยู่
บุญนำพาครับ
นะครับผม
ยินดีต้อนรับครับ
ท้ายที่สุดครับคุณมีอะไรฝากกับโรงเรียนต่างๆที่พระสอนศีลธรรมเข้าไปสอนหรือว่ามีความต้องการพระสอนศีลธรรมครับ
ฝากท่านพระสอนศีลธรรมและผู้บริหารโรงเรียนเลยฮะท่าน เป็นโอกาสดีแล้วที่นำพระสอนที่ทำเราเข้าไปสอนในสถานต่างท่าน นอกจากสอนแล้วขอให้ท่านเปิดโอกาสให้พระสอนธรรมเราได้ฝึกนักศึกษาในนักเรียนในโรงเรียนท่านให้โต้วาทีเป็นตอบปัญหาเป็นสวดสรพัญญะเป็นครับแล้ววันแล้วเข้าประกวดแล้ววันวิสาขบูชาทุกปีมาแข่งขันกันเพื่อรับถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพครับ
นั่น MBU Challenge Season 2
ผมลิงก์ไปเลยครับเชื่อมโยงเลย
ลิงก์ วันนี้ขอบพระคุณพระเดชพระคุณมากครับแล้วท่านผู้ชมรายการฮะอีกสักครู่หนึ่งติดตามรับชมชีวิตของพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนในตอนต่อไปวันนี้ขอความสุขความสวัสดีความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ชมรายการทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
มหามกุฏ มุ่งมั่นพัฒนา ก้าวหน้า
มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยเป็นสถาบันการศึกษาของสงฆ์แห่งแรกของประเทศไทยดำเนินการภายใต้ปรัชญาที่ว่าความเป็นเลิศทางวิชาการตามแนวพระพุทธศาสนาปัจจุบันตั้งอยู่ที่ตำบลศาลายาอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมเปิดสอนระดับอุดมศึกษาปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกเปิดรับสมัครทั้งพระภิกษุสมณเณรและประชาชนทั่วไปแบ่งออกเป็น4คณะวิชาคือคณะศาสนาและปรัชญาคณะมนุษยศาสตร์คณะสังคมศาสตร์คณะศึกษาศาสตร์และบัณฑิตวิทยาลัยโดยมีทั่วประเทศ7วิทยาเขต3วิทยาลัยดังนี้วิทยาเขตมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดนครปฐมวิทยาเขตอีสานจังหวัดขอนแก่นวิทยาเขตล้านนาจังหวัดเชียงใหม่วิทยาเขตศรีธรรมาโศกราชจังหวัดนครศรีธรรมราชวิทยาเขตร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดวิทยาเขตศรีล้านช้างจังหวัดเลยมหาประชาบดีเถรีวิทยาลัยจังหวัดนครราชสีมาสำหรับการศึกษาของสตรีและแม่ชีโดยเฉพาะวิทยาลัยศาสนศาสตร์ยโสธรจังหวัดยโสธรวิทยาลัยศาสนศาสตร์เฉลิมพระเกียรติกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์
เรามหามกุฏไม่หยุดนิ่ง มุ่งมั่นจริง แด่เพื่อสถาบัน
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับกับช่วงมมรคู่ไทยในวันนี้ ที่พูดคุยถึงเรื่องของพระสอนศีลธรรมในยุค 4G ยุคสมัยเปลี่ยนแปลงไป โลกเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงไปแต่ว่าธรรมะ ยังคงทันสมัยอยู่เสมอนะครับ ในช่วงต่อไปจะมาตามติดชีวิตพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน วันนี้จะไปตามติดภารกิจ ของท่านพระครูวศินวรกิจ วัดดอนเมืองเขตดอนเมืองกรุงเทพมหานครการปฏิบัติหน้าที่ของท่านเป็นอย่างไรบ้างนั้นติดตามรับชมไปพร้อมกันครับ
การออกบวชตามประเพณีและตอบแทนคุณบิดามารดาเป็นจุดเริ่มต้นของการได้ศึกษาธรรมะและนั่นจึงทำให้ท่านได้อยู่ครองเป็นบรรพชิตจวบจนถึงปัจจุบันพระครูวศินวรกิจได้ศึกษาทั้งพระธรรมวินัยและศึกษาในมหาวิทยาลัยสงฆ์ท่านได้รับการคัดเลือกให้เป็นประธานนักศึกษาในครั้งนั้นจนทำให้มีความผูกพันกับมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยเป็นอย่างมากวันนี้เราจะพาทุกท่านตามติดชีวิตพระครูวศินวรกิจพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวัดดอนเมืองเขตดอนเมืองกรุงเทพมหานคร
อาตมาบวชเมื่อปี 2522 ตอนที่เข้ามาบวชนั้นก็ บวชตามประเพณีนะเพราะว่าพ่อแม่อยากจะให้บวชก็บวชตามประเพณีก็คิดว่าบวชแง่พรรษาเดียวก็จะลาสิกขาแล้วนะพอนี้พอเข้ามาบวชเนี่ยเราได้มีโอกาสได้เรียนศึกษาธรรมะในชั้น สมัยก่อนกันนวกะสมัยปัจจุบันก็คือชั้นนักธรรมตรีพอได้ศึกษาธรรมะแล้วเนี่ยเราเกิดความเข้าแบบรู้สึกว่า ความรู้เหล่านี้เราไม่เคยเจอมาในตอนที่เราเป็นฆราวาสพอได้เข้ามาเป็นพระแล้วก็ เรียนคือเรียนธรรมะ ได้นักธรรมตรีโทเอกนะครับนี่คือเรื่องที่อยู่ได้จนถึงปัจจุบันก็คือเรื่องของการเรียนจนมีเพื่อนเขาเรียนที่มหามงกุฎใช่ไหม เขาก็มาชวนไปเรียนว่าตอนนี้เขาเปิดโอกาสให้พระสังฆาธิการคือระดับที่เป็นพระผู้ช่วยเจ้าวาดเนี่ยได้เรียนก็ไปเรียนที่มหามงกุฎ ไปเรียน ครั้งแรกก็ไปเรียนที่วัดราชาอยู่2 ปี เรียนวัดราชา2 ปีพอจบแล้วเลือกคณะก็ไปเรียนที่วัดบวร2 ปี4 ปีก็จบ จบตอนนั้นก็ จบมาก็ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ในเบื้องต้นเลยก็ถือว่า ได้รับความรู้จากโครงการวิธรรมวิทยากรนะเพราะว่าตอนนั้นไปเรียนที่ มหามงกุฎเนี่ยเขาก็จะมีโครงการนี้ขึ้นมาซึ่งก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะได้ฝึกพระเราให้รู้จัก วิธีการพูดวิธีการสอนนะครับก็ ตั้งแต่สอนตั้งแต่เรียนก็เลยก็สอนตามโรงเรียนซึ่งโรงเรียนวัดดอนเมืองก็อยู่โรงเรียนใกล้ๆวัดเราก็ได้ไปสอนในระดับประถม ก็สอนมาตลอดตั้งแต่เรียนปี2ปี3
<laughs> โครงการธรรมวิทยากรทำให้ท่านได้เรียนรู้ถึงความเป็นครูพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน การสอนของท่านจะเน้นไปที่เนื้อหาตามกระแสข่าวตามสื่อต่างๆ เพื่อให้ทันกับเหตุการณ์ปัจจุบัน พระครูวศินวรกิจปัจจุบันท่านสอนนักเรียนอยู่ที่โรงเรียนวัดดอนเมือง เขตดอนเมือง กรุงเทพมหานคร
หนุ่มๆมาตอนนั้นหนุ่มๆนะแบบหนุ่มๆนี่โอ้โหตอนนั้นไปอบรมธรรมวิทยากรไปอบรม พระสอนศีลธรรมที่มหามกุฏตอนนั้นกำลังแหม <laughs> ไฟแรง ตอนนั้นก็ไม่มีภาระอะไรมากก็ไปสอนตอนนั้นสอนอยู่3โรงเรียนนะโรงเรียนมัธยมศรีกันมัธยมดอนเมือง เดี๋ยวนี้ก็ อายุมากขึ้นก็เลยต้องให้นักเรียนมาแต่อันที่จริงนักเรียนมาเราก็คิดว่าได้ประโยชน์เยอะเหมือนกันนะ คือแทนที่เนี่ยบางทีโรงเรียนอยู่กับวัดเนี่ยเขาก็ไม่รู้จัก ว่าอะไรคือกุฏิอะไรคือศาลาอะไรคือโบสถ์เนี่ยเขาไม่รู้จัก นะแต่ต้องพามาในวัดเข้ามาเรียนด้วย มาสัมผัสศึกษาของจริงเลยอย่างเงี้ย เมื่อก่อนต้องไปเดินบางทีฮะต้องไปเดินทางไป มันก็ ลำบากบางทีไปนู่นโรงเรียนละวิวันบำรุงตรงโค้งดอนเมืองอ่ะ ต้องไกลก็ลำบากอยู่เหมือนกันนะแต่ถ้าหากว่า โรงเรียนเนี่ย ถ้าเกิดเขาให้ความร่วมมือนะก็จะไม่มีปัญหาอะไร คือวิธีการ เตรียมการก่อนสอนใช่ไหมคือ ถ้าเมื่อก่อนก็จะ มี powerpoint มีอะไรนะอันนั้นคือในห้องที่แบบมีเครื่องมือพร้อมนะแต่บางที่ก็ไม่มีเครื่องมือพร้อมเราก็อาจจะ ทำเป็นแต่ก่อนเขาไม่ใช่ใช้ powerpoint ที่อาจารย์สอนแรกๆนะเป็นแบบ pop up อะไรแบบนั้นนะเป็นแบบแต่ก่อนที่อาจารย์พยอมเขาเทศแล้วจะมี pop up นั่นมันคือจะนะอันนั้นก็ไปเรียนจากพระธรรมวิทยากรเนี่ยทำประดิษฐ์ขึ้นมาแล้วก็เอามาสอน สมัยก่อนสมัยนู้นยังมีวิดีโออยู่นะครับเป็นวิดีโอม้วนแบบนี้นะครับก็จะมีของสำนักงานพัฒนาคุณธรรมเนี่ยเขาจะมีเรื่องสั้นๆเรื่องสั้นมาให้เด็กได้ดูนะครับมีทั้งหมดประมาณ10กว่าเรื่องในม้วนหนึ่งเนี่ยเราก็จะใช้สื่อพวกนี้ ในระยะแรกๆที่เราสอนไม่นั้นก็ใช้สื่อในการตัดแปะนะครับตัดแปะนี้เป็นสื่อรุ่นเก่ามากนะครับซึ่ง สื่อนี้ก็จะใช้ ในปัจจุบันก็คือ ใช้ PowerPoint ในสถานที่ที่มีจอทีวีหรือว่ามีโปรเจคเตอร์ก็จะใช้ระบบอย่างนั้นแล้วสำหรับสื่อการสอนสมัยปัจจุบันก็จะเป็นพวก
จำ
PowerPoint นะครับอันนี้ก็เกี่ยวกับ พระรัตนตรัย พระรัตนตรัยก็จะใช้สอนใน ระดับป .4 ครับ ซึ่งในเนื้อหาสาระก็จะมีทั้ง คำบรรยายซึ่ง เป็นคำแปลก็คำจำกัดความง่ายๆแล้วก็พร้อมด้วยมีภาพที่จะขึ้นมาเป็น PowerPoint สำหรับการสอน ในโรงเรียนวัดดอนเมืองที่อาตมาสอนอยู่ก็ จะสอนวันอังคารช่วงเช้าตั้งแต่ 8:30 ถึง 10:30 2 ห้อง ครับแล้วก็ วันพฤหัส 2 ห้องวันศุกร์2 ห้อง เป็นภาคบ่ายแล้วแต่ทางโรงเรียนเนี่ยเขาจะจัดตารางมาให้เราเราก็จะสอนตามตารางที่เขาจัดไว้นะครับเขาจะจัดเขาจะมีตารางสอนมาให้เรานะครับเราก็จะไปสอนตามนั้นเพราะว่าเขาต้องจัด ให้เข้าระบบของเขานะ คือเขาจัดมาตอนเช้าเราก็ สอนตอนเช้าได้ตอนบ่ายได้ วันหนึ่งก็สอน2 ห้องประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยต้องเข้าพบนักเรียนทุกห้องเลย มี6 ห้องนะก็ต้องสอน จะสอนวันละ2 ห้องหรือห้องเดียวก็แล้วแต่แต่ภายในอาทิตย์หนึ่งเนี่ยทางโรงเรียนเขาจะจัดให้ พระสอน ทุกห้องต้องพบกับพระในหนึ่งอาทิตย์ในหนึ่งอาทิตย์นะ ผู้ที่มานับถือศาสนาอื่นที่มาเรียนแล้วก็ให้เขาปฏิบัติตาม หลักศาสนาของเขาเราก็ไม่ได้บังคับว่าคุณจะต้องไหว้พระเหมือนกันหมดนะอะไรนะแล้วเนี่ยเราก็ให้โอกาสเขา
คือผมก็ปฏิบัติตามปกติแต่ว่าเวลาเพื่อนเขาไหว้พระอย่างนี้ผมก็จะนั่งอยู่เฉยๆแล้วก็ยืนอยู่เฉยๆครับคือก็ผมก็ได้รู้เกี่ยวกับศีลห้าแล้วก็เบญจธรรมเบญจเพสแล้วก็ได้รู้ว่า ตำนานพระพุทธเจ้าเป็นยังไงครับ
มันต้องหลายๆอย่างรวมกันนะแต่ว่าบางอย่างมันก็อาจจะใช้หลักธรรมนี้ได้ แต่บางอย่างก็อาจจะใช้ไม่ได้นะครับอย่างบางอย่างเนี่ยนักเรียนเนี่ยบางทีโอ้นักเรียนดื้อเนี่ยเราก็ต้องอดทนแล้วเราต้องเข้าใจ สภาพของนักเรียนเขาเป็นอย่างนั้นนะเราก็ต้องหาวิธีคือต้องมีธรรมะคือความ มีความเมตตาด้วยอย่างน้อยนะเมตตาเด็กนักเรียนเนี่ยต้องมีความเมตตาบางที เขาก็อาจจะไม่ เหมือนอย่างที่ใจเราคิดใช่ไหมเราก็ต้องมีความอดทนมีความเมตตานะครับศีลที่เกิดขึ้นโดยแบบว่าเราไม่ต้องไปสมาทานที่วัดก็ได้ ศีลมันอยู่ในตัวเราอยู่แล้วทุกเวลา ความสุขที่ได้รับจากการที่เราไปสอนก็คือเราได้ไปพบนักเรียนนะนักเรียนซึ่งเด็กๆเนี่ยเขาก็จะ บางที การถามการอะไรของเขาเนี่ย มันก็ทำให้เรา ต้องหาคำตอบมาอธิบายมาเหตุผลให้เขาได้ครับเพราะเด็กเขาจะถามหลากหลายนะครับถามเรื่องผีถามเรื่องพญานาคเราก็ต้องลบเหตุผลมาให้เขาเข้าใจนะครับ ไม่เครียดอะไรก็สบายนะครับได้ไปสอนบางทีได้ไปสอนตามโรงเรียนต่างๆได้พบปะนักเรียนอะไรเนี่ยก็ทำให้เรานั้น ก็มีความสุขดีก็ บางทีอยู่ว่างๆมันก็ไม่มีอะไรทำก็ มันก็เบื่อเหมือนกันนะอย่างที่เราไปสอน ผมว่าผมที่อยู่ได้ถึง30 พรรษานี่ก็เพราะว่า1ได้เรียน2ได้สอนนั่นแหละ คือความสุขที่ผมได้รับ
โครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย มีวิสัยทัศน์คือ พัฒนาการสอนศีลธรรม เพื่อสร้างเยาวชนที่ดีแก่สังคม บน 4 พันธกิจนั้นก็คือ 1. พัฒนาพระสอนศีลธรรม ให้มีศักยภาพในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา 2. วิจัยและพัฒนาเพื่อแสวงหาองค์ความรู้และติดตามประเมินผล 3. บริการวิชาการด้านพระพุทธศาสนา ทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม เพื่อพัฒนาสังคมตามแนววิถีพุทธ 4. บริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อยกระดับโครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน โครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน รับสมัครพระภิกษุทั่วประเทศเข้ามาเป็นพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน และอบรมตามหลักสูตรที่ทางโครงการกำหนดให้ได้มาตรฐาน และส่งออกไปสอนตามสถานศึกษาต่างๆ
ทรงประกาศสถาปนาในเบื้องต้น มหามกุฏราชวิทยาลัยนามมงคล อุทิศกุศลแด่ราชบิดา เป็นสถานศึกษา
คุณผู้ชมที่เคารพครับ พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแม้จะผ่านกาลเวลามายาวนานสักเพียงใดแต่ก็ยังคงคุณค่าและมีความหมายสำหรับผู้ที่เรียนรู้และนำไปประพฤติปฏิบัตินะครับสาระความรู้ที่คุณผู้ชมทุกท่านได้รับจากรายการรู้ธรรมนำชีวิตในวันนี้คงจะไปต่อยอดในการสร้างสรรค์ความสงบสุขในชีวิตทุกๆท่านนะครับช่วงเวลาของรายการในวันนี้หมดลงแล้วนะครับติดตามรับชมรายการรู้ธรรมนำชีวิตได้ใหม่ทางช่องทางการสื่อสารหลากหลายที่ปรากฏอยู่ด้านล่างนี้นะครับ และจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยในช่วงเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ